โอเค สวัสดีครับ มาพบกับผม Channel OwlMax เช่นเดิมนะครับ อ่ะ วันนี้ก็จะพามาทำ quest ในส่วนของ เอ่อ คาคุโอนะครับ ซึ่ง quest เนี่ยมันเป็น จริงๆมันก็มาสักพักแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณทำคุณจะได้เป็นพวกของแต่งบ้านนะครับ ซึ่งมันเป็นการบอกถึงการ เอ่อ เฉลิมฉลองพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ เออ ไม่ใช่ทั่วประเทศสิ ทั่วโลกนะครับ ของเกมวิดีโอ จะยกตัวอย่างเข้าใจง่ายครับ สมมติว่าผมอยู่เซิร์ฟไทยใช่ไหมครับ ครบรอบหนึ่งปีก็คืออาจจะเป็น นี่ผมก็ไม่รู้มันครบ เอ่อ มันเริ่มเดือนไหนเนาะ ก็สมมติว่าครบรอบหนึ่งปีก็คืออาจจะเป็นเดือนพฤษภาอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมไปเล่นอยู่เซิร์ฟหนึ่งเป็นญี่ปุ่น เขาอาจจะแบบเปิดทีหลังหรือเปิดก่อนอะไรพวกนี้ก็คือจะครบรอบไปพร้อมกันนะครับ ทีนี้ก็เลยมีการรวบนะครับ ให้มันมาเป็นวันเดียวกันไปเลย จะได้แบบ เอ่อ ยังไงดีครับ จัดได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ที่ผมเข้าใจก็ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาไปทำ quest นะครับ ซึ่งผมก็ดู quest คร่าวๆแล้ว มันเป็นพวก เอ่อ เหมือนมีตอบคำถามปนด้วยนะครับ ยังไงก็ quest เนี่ย คุณกด O ขึ้นมานะครับ จะอยู่ที่ quest ใหม่ แล้วก็อย่าลืมครับติ๊ก แล้วก็เดินมา ซึ่งจะอยู่ที่ เอ่อ ไฮเดลนะครับ ก็โซนนี้ เห็นนะ ใน quest นะครับ คุย อ๋อ หลักๆจะเป็นของแต่งบ้านนะครับ ผมย้ำนะว่าระยะเวลามันอยู่ถึงประมาณสิ้นปี ก็มีระยะเวลาทำเยอะนะครับ แต่ก็ทำไปก่อนนะครับ จะโอเคกว่า รีเควสให้ อ๋อ ให้มองภาพนะครับ แล้วยังไงเอ่ย ขอทุยครั้งเหรออ้าว ผมไปชมเขาว่าภาพวาดสวยนะครับ ก็คือ อ๋อ ชมไปแล้วนะครับ แต่รูปเมื่อกี้มันคือ เอ่อ มันคือปราสาทคอนนะครับ ปราสาทคอนคืออยู่ตรงข้างๆเวเรีย แล้วต่อไป อ๋อ ได้ของนะครับ โอ้ แสดงว่าส่วนมากน่าจะเป็นตอบคำถามนะครับ ไม่น่ามีอะไรพิเศษเท่าไหร่ อันนี้เป็นของแต่งบ้านนะครับ ก็น่าจะแบบของแต่งบ้านประมาณว่า หลายๆประเทศรวมๆกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ลองเข้าไปดู อันนี้ก็มองรูปภาพเหมือนเดิม อันนี้คือที่ไหนวะ อันนี้มันอยู่ใกล้ไฮเดลอ่ะ ผมไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ก็มีคุยนะครับ น่าจะเป็นแท่นบูชานักเวทปะ โอเคถูกนะครับ ปั๊บข้อสามแล้วโอ้ไวจัด อันนี้คือ น่าจะเป็นคาเฟออน สวนดอกไม้เหรอ ไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยว ใกล้ๆกันแหละ นี่จะมีคำถามแทรกเข้ามาด้วยนะครับ ยังไงก็พยายาม ตอบไปนะครับ อันนี้เหมือนน่าจะไม่ยากอะไร อันนี้เวลาตอบไม่ได้ใช้ energy ในการตอบนะครับ ยังไงก็ น่าจะตอบชิวๆไปเลยนะครับ ศพ โอ้นี่ ไม่ใช่แล้วเพื่อน <laughs> เราต้องไปคาเฟออนนะเนาะ อันนี้จะจบไปข้อสาม โอ้ชิวจัดนะครับ โอเคไม่ได้ยากเท่าไหร่ ผมก็สปีดแล้วกัน มองภาพ อันนี้คือ คือที่ไหนอ่ะ น่าจะเป็นวิหารเอลลิกหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ กดออก น่าเป็นวิหารเอลลิก โอเค ไปต่อนะครับ ข้อห้าแล้ว อันนี้โอเอซิส เคยข้ามทะเลทรายไหมเคย เหมือนเขาจะมีคำถามแทรกด้วยนะครับ อ๋อ แต่คำถามมันก็เหมือนเป็นโซนใกล้เคียงบอกมาให้ ที่ข้อหกละ ข้อหกอันนี้ อันนี้น่าจะป่านางฟ้าฟันนะครับ หากระดิ่งรอนจำได้สนุกเลย เอ่อ ถ้าชีวิตที่จะอยู่ได้เพียงแห่งเดียวจะได้ที่ไหนกาน่าหรือคาเบออน ถ้าเป็นผมผมชอบกาน่ามากกว่านะ เมื่อกี้คือป่านางฟ้าฟันนะครับ โอเค แล้วก็ข้อเจ็ด ข้อเจ็ด โอเค อันนี้คือ ที่ไหนวะ โอลุนเหรอ โกเลมปะ โกเลมโอลุน น่าจะใช่ เคยล่าสัตว์หรือเปล่า ก็เคยอะ ตอบแค่นี้เนาะ เมื่อกี้น่าจะหุบเขาโอลุน โอเคถูก โหคำถามพื้นฐานนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบเคยเล่นยังไงก็น่าจะเห็นหมดแล้วผมว่า อันนี้ อันนี้คือ น่าจะเซราคารมั้ง ถ้าทำ quest นะ เมื่อกี้คือหลุมศพนะครับ โอเค หลุมศพเซเรคานข้อเก้าแล้ว มองภาพ อันนี้คือ เกาะทะเลน่าจะรังอีกาดำอ่ะ โอ้สมมติเป็นคำถามพื้นฐานนะครับ เพราะว่าแบบ ก็เหมือนไปเที่ยวผจญภัยทั่วไปครับ ถ้าคุณไปหมดก็คือน่าจะรู้คำตอบไปแล้ว ว่าเอ๊ะโอ้ไม่ใช่หมู่บ้านลานกระเพื่อมนะครับ ต้องเป็น เฮ้ยหรือกลุ่ม ไม่ใช่ดิ ลานกระเพื่อมรังอีกาฐานกลุ่มโจรสลัดจอมแจมจอมจอม มันใช่รังอีกาถูกแล้ว อ่ะ perfect นะครับ ตอบถูก โอเค อันนี้เขาบอกให้ส่งรูปภาพนะครับ รูปภาพก็คือ อ๋อ มีให้เป็นของแต่งบ้านมานะครับ ยังไงก็เดี๋ยว โอ้แย่แล้ว ตอนนี้ผมช่องไม่ได้เยอะด้วยดิ นี่คุณน่าต้องมาเรียงปะ ถ้าผมเข้าใจเนาะ คือข้างบนใช่ไหม ใช่ นั่นคือใช่เลยครับ เรียงสามอัน โอ้อาจจะดูยากหน่อยช่องผมมันน้อยเนาะ อ๋อ ใช่ไหม ไม่ใช่ ไหนนี่ นี่เหรอ ถูกปะ ไม่ใช่ นี่น่าเป็นมุมขอบ อ่ะ ได้แล้ว อ๋อ โอเคครับ เป็นแผนที่โลก โอเค เราก็มาตอบไปเขานะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ผมผสมไวไปหรือเปล่าเนี่ย ต่อโอเคไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวในคลิปจะจอดูได้ ก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ ก็ได้เป็นของแต่งบ้านมานะครับ ก็คือมี ของแต่งบ้านที่จะไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ใน ไม่ได้อยู่ในตัวนะครับ แต่ว่าอยู่ใน เอ้ย ไม่ได้อยู่ใน ช่องเพร์ลนะครับ แต่อยู่ในตัวเราเลย ก็เอาไปวางนะครับ รวมๆแล้วได้มากี่ชิ้นเนี่ย เอ่อ แปดชิ้นนะครับ ก็คือ แปด ไม่ใช่ถือได้เก้า มีพูดตามกับอันนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวผมเอาไปวางให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นของแต่งบ้านเฉยๆนะครับ มันไม่ได้แบบ มี อิมแพค อะไรต่อแบบการทำเจสกอร์หรือทำของอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ คิดซะว่าทำไว้นะครับ มัน เป็นของแจกอะเนาะ แล้วก็อยู่ อยู่เรื่อยๆ อ่ะ อยู่เรื่อยๆก็ประมาณ เห็นที่อ่านดูมันอยู่ถึงประมาณสิ้นปีนะครับ ยังไงก็รีบๆทำด้วยนะครับ เผื่อไอ้นี่ โอ้ แต่บ้านนี้ผมมันบ้านแคบเนาะ จริงๆผมก็คิดอยู่นะอยากเช่าคฤหาสน์ เออ เช่าคฤหาสน์มันก็จะช่วยได้เยอะ ก็ เอาเดี๋ยวเช็ดนู่นก่อนแล้วกัน เอื้อ แล้วบ้านอย่างรก บ้านก็เต็ม โอเค แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ผมน่าจะพยายามวางให้หมด ยังไงก็ เอ่อ เน้นวางบางอย่างมันก่อนก็ได้ โอ้โห อันโคตรใหญ่ โอ้ my god โอเคครับ เอื้อ ที่เต็มนะครับ ไม่ค่อยมีที่เท่าไหร่เลย โอเค เดี๋ยวผมค่อยจัดทีแล้วกัน ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เรื่องการแต่งบ้านผมก็เอาตรงๆคือไม่ค่อยมีฝีมือเท่าไหร่หรอกครับ ยังไงก็วางรกๆอยู่แล้ว นี่ก็สวยดีนะครับ ยังไงก็ไปทำนะครับ อ๋อ น่าจะคร่าวๆประมาณนี้ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่ก็เป็นกิจกรรมนะครับ แล้วก็มีเวลาจำกัด ยังไงก็ไปทำจะดีกว่านะครับ อ่ะ สวัสดีครับ